อันนี้เป็น แคบหมู รสชาติดีเยี่ยมครับ แคบหมู แคบหมู ตลาดแลง เทศบาลหัวนา มีอาหารกินหลายอย่างพี่น้อง ผลหมากรากไม้ ผลหมากรากไม้ สดจากสวนของแท้พี่น้อง ของแท้เลย แต่งร้านก็สวยงาม คนก็หล่อ หน้าผากกว้าง
ขอบคุณครับเฮีย
<laughs> หน้าผากกว้าง <laughs> ร้านศักดิ์โชคชานทองพี่น้อง ทั้งใต้อยู่เทศบาลหัวนาเด้อครับเด้อตอนทั้งใต้ครับผม ผลไม้สดของแท้ราคาถูกต่อรองได้พี่น้อง แถมอย่างเดียว ใจดี เจ้าของสวนมาเองครับ เจ้าของสวนมาเองมาเบิ่งร้านนี้ ของดีจากตลาดเทศบาลหัวนา แม่ค้าก็สวยไปเบิดพี่น้อง <laughs> สวยไปหมดนี่คนสวยอยู่นี่ครับ คนสวยอยู่นี่ ชื่อว่าสวยพี่น้องชื่อว่าสวย ตัวจริงบ่งาม แต่ว่าชื่อว่าสวยเฉยๆ ชื่อว่าสวยเฉยๆนะคะ ชื่อว่าสวย กล้วยก็มีครับหลายๆอย่าง กล้วยก็มี อันนี้เป็นหอย หัวหอย หัวหอย อันนี้ส้มผักเสี้ยน โอ้น่ากิน ส้มผักเสี้ยน หรือว่าผักดอง มีหลายอย่าง มีหลายอย่างพี่น้อง ของแซ่บบ้านเฮา นี่ อันนี้มาใหม่กำลังมาใหม่พี่น้องมาใหม่ มาใหม่ประจำเทศบาลหัวนาตลาดแลงนี่นะครับใหม่ๆสดๆด้านใต้ ข้อเป็ดก็มี เป็ดพะโล้ก็มีครับ หลายอย่าง <laughs> อ่า ไก่ก็มี คนซื้อก็ว่าสวย <laughs> คนขายก็ว่าสวย เออ ขอบคุณครับ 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 เพื่อนๆเด้อกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดไลค์กดแชร์เนี่ยเป็นนี่ เป็นช่องใหม่ๆครับ ช่องภูดิศชาแนลนะครับ ตลาดเทศบาลหัวนา มีทุกวันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์นะครับ